ผมบอกเลยว่าเป็นวันที่โหดร้ายมากมายพอสมควร
โหมันร้อนมากแล้วแดดแรงนะ
ที่แม่งร้อนจริงว่ะแต่ที่ผมมาจอดรถตรงเนี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยผม มาสงสัยอยู่ร้านหนึ่งเว้ย ไม่รู้ว่าขายอะไร
อ่า
แต่ว่าเขาเขียนว่าเปิด ถ้าเราเดินเนี่ยมาเลยป่ะลองไหม
ได้
เนี่ยสมมติถ้าเราเดินตรงไปอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งเว้ย ข้างหน้าร้านไม่มีอะไรเลย
ฝั่งตรงข้ามที่จอดรถใช่ป่ะ
ใช่ไม่มีอะไรเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยถ้าเรามาเราจะเห็นว่าเขาขายหรือเปล่า
เราไม่รู้ว่าแม่งเป็นร้านอะไรอ่ะ
อ่า
แล้วผมสงสัยมากเลยคือแบบเปิดเราลองใส่เลยนะ
เฮ้ย
เปิดจะขายอะไร
มันเปิดแล้วเหรอทำไมตู้มันโล่งๆวะ
เปิดเขาเขียนว่าเปิดเลย
เหรอ หรือว่ารอคนเปิดวะ
หรือว่าช่วยมาเปิดฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ตู้เขียนว่าเปิด
ไม่มีอะไรถูกป่ะ
ใช่
ไม่มีอะไรถูกป่ะ ไม่เป็นไรนะ
อ่า
อ่ะเราลองนั่งเลย เอาป่ะ
เดี๋ยวลองถามว่า
ลองนั่งเลยเปิดไหมครับ
เปิดไหมครับ เปิด
ขออนุญาตครับ
ตามป้าย
นี่เลยเนาะ สุกี้
เฮ้ย
สุกี้ป่ะ
อ่ะสุกี้ ซี่โครง เอาไหม
เอานะ
ซี่โครงปีกไก่ไหม
ซี่โครงกับปีกไก่เอาแค่นี้นะ
อ่าแค่นี้
เอาสุกี้หมู ที่หนึ่งครับ แล้วก็ซี่โครงหมูน้ำแดง แล้วก็ปีกไก่
ปีกไก่แล้วแดง
เหล้าแดง สามอย่างครับ
เฮ้ยร้านโบราณอยากกินจับไฉ่อีกอย่างว่ะ
โอ้ยพอแล้ว
โอ้ยมาแล้วชอบล้นเนี้ยเนอะ
เฮ้ย ผมขอนั่งแบบโต๊ะกลมนะโต๊ะกลม
จะบอกอยู่ว่าไปนั่งโต๊ะกลมดีกว่า
นะ
อ๋อ เมื่อก่อนครัวอาจจะอยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้เป็นทางข้างหลังแล้วป่ะ
ใช่ อ๋อทางหลัง โต๊ะกลมอย่างเงี้ยนะโต๊ะกลมอย่างเงี้ยนะ
อืม เฮ้ยผมว่าร้านนี้เป็นภัตตาคารเก่าว่ะหรือว่าร้านเก่าแน่
มันมีลายเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าแบบมันติดเนี่ยแสดงว่ามีลาย
ใช่เมื่อก่อนมันจะมีเขียวว่ะเขียว
เมื่อก่อน
เขียวกับขาวแต่อันนี้น่าจะทา
คือ
เขียวกับขาว
ไอ้พัดลมเนี่ย เวลาเราเรียนอยู่อะเชื่อว่าแม่งไม่เคยเย็นเลย เปิดยังไงมันก็ไม่เย็น
เขาไม่ได้ ถ้าสังเกตจากที่มันพับใช่ป่ะเขาเปิดให้มันระบายอากาศเว้ย
ใช่
ให้มันระบายความอบอ้าวอ่ะ
กับแบบ ว่าอาจจะมีลมผ่านตัวหน่อยๆแต่ว่าเราแม่งไปติดไอ้พัดลมที่แม่งเป็นแบบเบอร์3อย่างเงี้ย
นะ แต่ผมคาดหวังไงไม่เย็นให้หน่อยวะ
เฮ้ย อันนี้เท่ากับว่าร้านนี้คือร้านที่สองต่อจากไทลินนะที่เรารู้สึกว่าเป็นร้านที่แบบเก่าแก่
อืมแต่ตู้ใช่ ไม่แต่ตู้เนี้ยเหมือนร้านข้าวต้ม
เรามันรอเดี๋ยวว่าเราจะกินอะไร โอ้โหน่ากินเหรอ เป็นไง เป็นไง เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
ไอ้เฮียทีแรกบอกว่า
จากว่าร้านปิดปิดจากว่าร้านปิดปิดเป็นไงล่ะ
โอ้ถ้าเป็นสุกี้หม้อดินนั้นไม่เซอร์ไพรส์นะเอ๊ะสุกี้หม้อแขกอะเนี่ย
ไอ้ที่นี่ต้มจืดก็มาพูด นี่คือ Tupperware
อันนี้หม้อในครัว
นี่ Tupperware หม้อเล็กนะเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้มันนกนางนวลว่ะมาลายอะไรพวกเนี้ย มาลายป่ะอุ้ยจระเข้จระเข้ได้อยู่
จระเข้เว้ย จระเข้เบอร์ 16จระเข้เบอร์16คุณเอาอะไรอีกอ่ะ เบอร์ 16
เฮ้ยเวลาทะลุไม่ทิ้งนะเขามีคนอุดนะ
ใช่
มีช่างรับอุด
แล้วเวลาหม้อพวกนี้เนี่ยพะโล้นี่คืออร่อยเลยนะ
ใช่ถ้าเป็นเตานี้เป็นร้านจิ้มจุ่มนะร้านสุกี้ไม่มีแน่
เนาะ
ใช่ นี่สุกี้จริงปะเนี่ย
ดูดิ
เดี๋ยวดูเต้าหู้หน่อย
เอ้ยน้ำจิ้ม
เฮ้ยมาแล้ว อย่างขอบคุณครับ นี่ไก่เหล้าแดง
จิ้มสุกี้นะ คุณดูความข้น เห็นป่ะไม่รู้
เห็น
เฮ้ยน่าลุ้นว่ะถือว่า
ดูสีแล้วนะ
เออน่าลุ้น
ยีแน่ยีแน่เต้าหู้ยี เน้นเน้นอะ
ลามาตาตาหูยีมาเลยลามาตาตาหูยี
<laughs> เต้าหู้ยี
ลามาตาตาหูยี
นายแอดสุดเหมือนกันนะเอ้ยของนายแอดนะใช่ป่ะ
ของแอดของแอด เฮ้ยเฮ้ยในนี้คลุกสุกี้มาแล้วนี่หว่า
อ๋อเออว่ะกูกำลังถามว่าเอ้ยเราสั่งหมูไม่ใช่เหรอวะหรือว่าแม่งเนื้อวะเพราะมันดูเข้มๆอ่ะเขาใส่มาแล้ว
นี่ไง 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 อ๋อเขาปรุงมาแล้ว อ่า
ใส่เถอะมันเดือดแล้ว
ภาษาเซโม
อะไรนะ
ภาษาเซโม
ฮะอะไรนะ
ภาษาเซมะ เปลี่ยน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  เฮ้ยคุณ เห็นป่ะเห็นป่ะ ผมไม่สนนะผมใส่หมดเลยนะ
ได้ได้
ใส่หมดเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยออกข้างว่ะออกข้าง
ไอ้เหี้ยคนดูบอกเหมือนมึงทำไม่เป็นมาอีฟ
เฮ้ยหอมดีว่ะ
เฮ้ยอีฟนายเหมือนนายทำไม่เป็นว่ะจานมึงไม่เหลือที่ไว้ให้ผักมั่งเลยเหรอวะ
มึงรู้ใช่ป่ะมีนี่มีนี่
เหลือที่ไว้ให้ผักเลยเหรอวะ
ลองหมูสุกก่อนไหมหรือเอาเลยหรือใส่ผักเลย
จริงๆผักเนี่ย อ
มันต้องไปด้วยกัน
ยู่ที่ว่าคุณชอบกินแบบไหน เพราะว่าถ้าคุณชอบกินแบบว่าค่อนข้างจะเปื่อยๆเนี่ยต้องใส่เลย
ใส่เลยต้นหอมมา
หักงวงอายาลา
นี่ไง
นี่
ช้างสะบัดงา
ฤาษีบทม้า
<laughs>
ฤาษีบทม้า ไอ้เหี้ยนั่ง
ช้างสะบัดฟอยล์ดิช้างสะบัดฟอยล์ดิ
ไอ้สัตว์ถ้าฤาษีบทฟอยกูก็นั่งสวดมนต์ทั้งคืน ทางคุณเห็นเนี่ย
ต้นหอมดิต้นหอมใส่ไปด้วยเพราะว่ามันจะได้ส่งกลิ่นเลยต้นหอมเออ
เหรอเขาไม่ได้ใส่ตอนนี้เหรอ
ออกกลิ่นเลย
ใส่ทั้งต้นป่ะ
ทั้งหักครึ่งนี่ว่ะ
ผักฟอยอายาลานะ
หักปอยอายาลา
ช้างสะบัดฟอย
<laughs> ช้างสะบัดปอย
ช้างสะบัดฟอย
ไม่งั้นวุ้นเส้นไม่จมเนี่ย
แล้วเราร้อยทุกอย่างสุกนะ
ครับ
ร้อยทุกอย่างสุกนะ
ปีกไก่เหล้าแดง
น้ำเขาเป็นแบบ
น้ำเยอะมาน้ำ
น้ำเยิ้มอ่ะ ปีกไก่เหล้าแดงนะอันนี้ปีกไก่เหล้าแดงนะ
ปีกไก่เหล้าแดง
มา ไม่มีความเค็มเลยอันนี้ผมไม่รู้สไตล์ไหนแล้วแต่อันนี้คือหวานเจี๊ยบเลย
ลงเผื่อแตก
ทีนี้อาจจะต้องลองกินเนื้อไก่เว้ย
ว่าซอสแค่อาจจะเคลือบเฉย
ใช่เดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนนะ อืม อืมหวานเท่ากันเลย
รสชาติ เกือบดีอยู่แล้วอร่อยไหม มันต้องลองว่ะ
คือผมจะเอารสชาติในหัวออกนะ
อืม
เราจะคิดว่าไก่มันต้องเค็มสู้
เป็นไปได้
หรือมีรสชาติอื่น แต่ไก่อะ เหมือนมีแค่รสชาติพริกไทยเว้ย แล้วเอาซอสหวานเคลือบ
อืม อ่า
แค่นั้นเลย
ไม่ต้องซับซ้อนมาก
แค่นั้นเลยเว้ยแล้วก็ มีกลิ่นอายขึ้นของเหล้าแดงนิดหน่อย
อ่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ อืม จะออกหวานหวานหวานเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณไม่ลองอ่ะ
ขาบนขาบน
อืม บอกไม่ถูกครับ
อืม ทั้งเพลินๆอ่ะ
อืม
น้ำซอสกับไก่แยกกันอย่างชัดเจน
อืม
ผมก็ลองปีกเลยเผื่อน่องมัน
อืมอืมอืม
ปีกจริงๆซอสอ่ะมันแค่เคลือบข้างนอกเนี่ย
เนอะใช่
ปีกอร่อยว่ะ
เหรอ
อืม
ปีกอร่อยกว่าอ่ะ มันจะเป็นอีกแบบนะถ้าเราเอารสชาติที่เราเคยกินมาตัดสินอะเราผมไม่รู้ว่าเขาเป็นสไตล์ไหนอะ
อืม
เออเฮ้ยแต่ว่าก็อีกแบบนึงนะ
แบบเออ <coughs> ยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
ไอเนี่ยอีกแบบไอเนี่ยอีกนานนะเนี่ย
<laughs> โอ้อีกนานอ่ะ เฮ้ย พอมันเปิดฝามาปุ๊บเนี่ย มันเหมือนสุกี้ที่เราซื้อกินอะชามเดียวอะ
ใช่
พอสุกี้นั่งเขาจะใส่นี่ไปด้วยเขาจะใส่พวกน้ำจิ้มไปเลยไปผัดไปต้มเลย
อ๋อ ไม่รู้ได้ยังนะแต่ขอลองชิมน้ำก่อนแล้วกัน
อืม
มีความกลิ่นเต้าหู้ยี้
อ่า
จากไก่อะพี่
อืมอืม
เนี่ย ซดเพลินๆได้
เต้าหู้ยี้ก็คือสูตรเขาอะผมว่าน้ำจิ้มเนี่ยสูตรเฉพาะของร้านเขาแน่เลย
ซดเพลินๆได้
ตรงนั้นมันจะแข็งๆอะถ้าเออแต่ เนี่ย
อืม
คือตีว่าน้ำเหล้าแดงเนี่ยมันคือแทนเป็นซอสที่แบบแทนน้ำจิ้มไปเลย มันจะรู้สึกพอดีใช่ใช่
เพราะมันจะเหลือแต่ความหวานๆหน่อยใช่ป่ะ ถ้าเป็นเหล้าใช่ไหม
อืม
เพราะไม่แน่มันอาจจะเป็น อีกประเภทหนึ่งนะเพราะว่ากับข้าวบางที ถ้าเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนพื้นที่อะรสชาติแม่งเปลี่ยนเลยนะเว้ย
อืม อืม
แต่มาลองเพลินนะ
เกิน หมดแล้วเนี่ย
เหลือแต่อีกอย่างเว้ย
ซี่โครงหมูซี่โครงหมูน้ำแดงกูว่าได้แล้วว่ามันขึ้นแล้วนะปุดๆแล้วนะ
ได้เลยฮะ
<coughs> เพราะหมูลงตอนน้ำเดือดเลย
ใช่
ได้แล้วล่ะ
แล้วหมูหมักไอ้นี่ไปด้วยซอสอะไรพวกนี้เนาะ เฮ้ย นี่แม่งกำลังดีเลยเนี่ยอุ้ยเชี่ย เชี่ยโดนลักเปิดว่ะ
โดนลักเปิดหันหลังอยู่อะ
อ่อนล่อ นั่งยองๆเลยดิ
เออเฮียแม่งเล่นในทอย
นั่งเล่นไถทอยนะแค่ประมาณนี้นะ
อืม
ตรงเนี้ยยังไงวะเนี่ย ผมไม่รู้นะ เพลินๆว่ะ
อืม
ไม่ขี้เหร่แต่ไม่ถึงกับว้าวอ่ะ
อืม
มันได้ feel ว่ะ ผมใช้คำนี้ feel ทุกอย่างมันได้ใช่
ได้ฟิล
feel ทุกอย่างแม่งใช่แล้วรสชาติไม่ขี้เหร่ด้วยนะ
อืม แต่ไก่กินไปกินมาเพลินนะ
กินคำแรกเหมือนจะหวาน
ใช
มากๆแต่พอกินไปแล้วเอ้ยยัง
่ เฮ้ยได้เว้ย
เหมือนเว้ย มีความหอมของเหล้ากับพริกไทยกระเทียม
เออใช่ใช่
ว่า
มา ก็เหมือนแกทำคนเดียวเลยนะ
อ้าว เหรอ เฮ้ยพี่ ทำไปเล่นผมว่าเพลินว่ะพี่อะ
อืม
แต่ทีเนี้ย ไอ้รสชาติที่แบบเราชอบอะน่าเสือกแรงกว่านี้อีกนิดนึง
อืม
อืม อันนี้แบบติดเค็มๆหน่อย
อืม
แต่ได้ feel ไม่น่าเกลียด
เพราะว่าน้ำจิ้มอ่ะเขาเต้าหู้ยี้ค่อนข้างหนามากนะ หนาจัดเลยอะ
เนาะ พี่ลองกินเนี่ย
ยกไม่ดีราคาเยอะ
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่วุ้นเส้นยังอยู่มาแล้ว นั่งไม่ได้เว้ย เหมือนเหลี่ยมมันไม่ใช่นะอ่า อืมแต่มันได้กลิ่นน้ำจิ้มเขาแล้ว
อ่ะลองดูก่อนครับ
ลองดูอ่ะ
อ๋อคุณเอาไปโซยอย่างนั้นเลยอ่ะ
ลอง เออมันร้อนไงเอาไปทำเย็นหน่อย
เฮ้ยแต่ไม่ร้อนขนาดนั้นคุณกินได้เลย
อืม อืม
เห็นป่ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะ
ผมกลับรู้สึกอีกแบบ
หรอ
รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้เจอ feel นี้เพราะน้ำจิ้มรสเนี่ยมันจะเป็นดูเหมือนมันจะหนาอะแต่พอมันมีเผ็ดเข้ามาแม่งอร่อยเลยเว้ย
แสดงว่าผมไปตกใจกับความเค็มนิดหน่อยของมัน
ได้มึงอาจจะแบบไม่ค่อยชอบเต้าหู้ยี้เท่าไหร่
ไม่ค่อยเอะอาไม่ค่อยเอะหรอก
ไม่ค่อยอินอะ
ไป
อร่อย
น่ะ แล้วคือแบบ
ถ้ากินกินไปเรื่อยๆมันจะเริ่มมีความเค็ม
ใช่
โผล่ออกมา
ไปป่ะแต่ว่าผมชอบความหอมของเต้าหู้ยี้มันนะแต่แค่ผมไม่ชินกับที่รสสัมผัสของมันทั้งหมดแก่เค็ม
อืม เมื่อกี้ได้วิธีกินเมื่อกี้ไวๆนะ เอาหมูจิ้มอย่างเดียวหอมเลย
หรอโอ้ผมขอลองหน่อยดิ
แล้วก็ พอวุ้นเส้นใช่ป่ะพอวุ้นเส้นอ่ะแค่เคลือบเบาๆเว้ยแล้วพอช่วงน้ำแกงข้างหลังอ่ะไม่ต้องนะ
หรอ
เออไม่ต้องจิ้มก็ได้
อุ้ย อุ้ยอันนี้หมูแม่ง
ใช่
ดีว่ะ
ถ้าได้หมูลงนี้เลย ถ้าอย่างนี้อร่อยแน่
หรอ ใช่เลยอะ
ลองอ่ะ
ขอลองหน่อยดิแสดงว่าผมต้องคีบหมูขึ้นมาอย่างเดียวพอแล้ว
หมูอย่างเดียวแล้วกินกับน้ำจิ้ม
เรายืนทำไมนะ
ยืนทั้งหมด นั่งไม่ได้ร้อน เห็นป่ะพอหมูอย่างเดียว แล้วคำที่สองใช่ป่ะ มีผักกับวุ้นเส้นติดมาหน่อย แล้วน้ำจิ้มบางๆก็ได้หรือว่าไม่ต้องก็ได้ถ้าอันนี้อาจจะหนาไปนะอาจจะหนาไป
เดี๋ยวผมขอลองหน่อย โอ้ยอย่างที่โดนใจเลยโอ้โหโดนใจหมูเชียร์เลยว่ะ
ใช่ พอสักคำที่สองอ่ะเริ่มเข้าใจ
อืม
character เขาถูกป่ะคิดเหมือนกันนะ
ใช่
คำสองอ่ะผมเข้าใจแล้ว character ของร้านนี้คืออะไร
ที่ผมบอกตอนแรกบอกว่า ให้เอารสชาติทั้งหมดที่เราเคยกินออกก่อน
ออก
แล้วเราค่อยๆกินไปเรื่อยนะไม่จะใช่เลย
แล้วน้ำจิ้มอ่ะ character จัด
อืมเป็นอีกแบบนึงเลย
อืม
ที่ไม่ใช่สุกี้น้ำตามร้านที่เรากินนะ
ใช่ไม่ใช่
มีความกลางๆแม่งเป็นความกลางที่ระอุไปด้วย character ของเขาอะไม่ใช่กลางแบบจืดอะ
เออ
แต่ซดเพลินคำแรกๆช่วงแรกที่ผมกินอะมันคือช่วงแรกที่สัมผัสรสใหม่อะ
แล้วคิด
มันเลยแปลก
มันเลยนึกอยู่
มันเลยแปลกนึกอยู่แต่ว่าพอผมได้มาไล่ๆกินไปเรื่อยๆเนี่ยโอเคผมเข้าใจ character แล้วใช่เข้าใจ character ใช่
จบละ character ชัดเจนมากแล้ว ผมว่าใครชอบติดเลยร้านเนี้ย
ใช่
ถ้าพูดได้ง่ายๆคือไม่จำเป็นต้องน้ำจิ้มที่มีงา นี่เป็นน้ำจิ้มอีกแบบที่ไม่ต้องมีงามาช่วยเลย
เออผมว่านะอาจจะเป็นแค่ผมกับคุณก็ได้
อืม
เราอะ ถูก spoil รสชาติน้ำจิ้มอะครึ่งหนึ่งของชีวิตอะ
อ่า
จาก MK
ใช่ แน่นอน 100%แล้วเราเข้าใจว่าน้ำจิ้ม
ใช่เปล่า
ต้องบีบมะนาวต้องใส่พริกด้วยแต่อันนี้ไม่มีนะไม่มีเสิร์ฟมาให้ด้วย
ไม่ต้อง นี่คือน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้
ใช่
เมื่อกี้ผมก็เลยนั่งคิดว่าหรือว่าค่อนชีวิตของเราอะอาจจะต้องเป็นวัยผมขึ้นไปนะสมมุติว่าผมอายุ33 34ใช่ป่ะแล้วไล่ไปหาคุณอะ
อืม อ่า
แก่ขึ้นเรื่อยๆอะในยุคนั้นอะอาหารอะจะถูกไซโคโดยไม่กี่เจ้า
อ่า อืม
นะ ปึ๊บไก่ทอดต้อง KFC
ใช่
พิซซ่าคือพิซซ่าฮัท
พิซซ่าฮัทเลย
ไอติม Dairy Queen กับ Swensen's ถ้าเป็นสุกี้ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยที่คนบ้านๆอย่างที่เราคิดคือ MK
อ่า
ครึ่งหนึ่งของชีวิตอะน้ำจิ้มเราจะถูก บีบให้เราชอบ แบบ MK
อ่า แล้วมันจะมียี่ห้อที่แตกต่างไปคือว่าโคคาถูกว่ามันจะเป็นยกไปอีกแบบ
ใช่ แต่ชีวิตเราไม่ค่อยได้กินหรอกพี่
ไม่ค่อยยากเลย
ใช่เพราะว่าโคคาเนี่ยเราจะตีเป็นร้านอาหารเว้ย
ภัตตาคารราคาสูง
แล้วครอบครัว รากหญ้าแบบเราอะจะไม่มีเงินไปกินหรอก
ผมว่ามันไกลตัวคนอย่างเรา
มันไกลตัวเออนี่แหละเป็นคำตอบของมันเลยที่เราติดรสชาติน้ำจิ้มแบบเก่าๆเฮ้ยเป็นไปได้นะอันนี้ผมวิเคราะห์เล่นๆนะ
อืม เราติดน้ำจิ้มแบบเดียว ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ได้อย่างเขามาเสิร์ฟแล้ว อันเนี้ยคือน้ำแดงของเหลาใช่ป่ะไม่จะมีถั่วลันเตาเว้ย
เออ เหรอ
เออจะมีผักอะไรประมาณเนี้ยโรยมาข้างบน ในความเป็นน้ำแดงอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นอีกแบบเว้ยซี่โครงหมูน้ำแดง
ใช่
หรือว่าเขาเลาะ เนื้อซี่โครงมาอย่างเดียว
ต้องลองดูก่อน
แบบประมาณว่าคุณไม่ต้องกินกระดูก
ผมคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นกับมันเป็นกระดูกอ่อนหรือเปล่าลองชิม
ขอลองชิมน้ำก่อนนะ
ใช่เพราะเนื้อซี่โครงเราเข้าใจว่าซี่โครงหมูอะมันต้องติดกระดูกเสมอไปแต่มันมีเนื้อส่วนอื่นที่ติดกับซี่โครงที่เขาเลาะไว้
ใช่ป่ะ อ๋อ คุ้นมากรสชาตินี้เหมือนตอนเด็กๆคุ้นมาก
เอ
อะไรบางอย่างก็ไม่รู้
ผมบอกว่าอันเนี้ยเป็นสูตรสำเร็จของน้ำแดงของจีน
อ๋อเหรอ
ใช่
มันจะติดมะเขือเทศหน่อย
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ แล้วมันจะสนุกจากถั่ว
อันนี้คือถั่วลันเตานะ
ใช่ผมว่าเมนูพวกนี้ไอ้เป้ไม่ทำอร่อยแน่เพราะแม่งเก่ง
เนาะ เรามาดูดีกว่าว่าเนื้อ มันเป็นเนื้อแบบไหน มันเป็นยังไงวะพี่
เนี่ยซี่โครงอ่อน
เหรอ
ใช่ใช่ ใช่ป่ะกูว่าซี่โครงอ่อนว่ะ
เห็นป่าวะ เดี๋ยวผมขอลองกินทีนะ
ใช่ซี่โครงอ่อนมันจะมันๆหน่อย ใช่ป่ะ
เออ เนื้อโคตรอร่อยเลยอืม ไม่อย่างที่เราเข้าใจเลยหรือว่านี่ที่ซี่โครงใช่ไหม
อ่ามันจะต้อง
ต้องตัด สองข้างเลย แล้วเอากระดูกออก
แล้วก็เอาเนื้อตรงนั้นมากระดูกออกไม่ต้องไม่กินทำง่ายด้วย
อืมเฮ้ยอันนี้อร่อย
อืมผมว่าเขาน่าจะชุบแป้งทอด อาจจะทำให้ผิวมันอะเนอะผิวมันกรอบนะเนื้อมันจะเป็นเส้นๆเลยข้างในถ้ามองดี
อืม ใช่ เนี่ยเดี๋ยวลองกินกับถั่วอะไร นะ
อืม
ลองกินกับถั่วกินอะไรดู เออ
อืม
อื้อหือ กินหมู
ใช่
กินถั่วกินน้ำพร้อมกัน อร่อยมาก
เต้าหู้ยี้ร้านนี้
ถ้างั้นแสดงว่าตู้ที่กินกับนี่ก็ได้ดิ
ครอบคลุมทุกอย่าง ได้แน่ๆเลย เปลี่ยนมุมเป็นโต๊ะสนุกเลยเฮีย
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์ ลอนนี่ยังไม่เปลี่ยนเยอะเท่ามึงเลยนะ
ถ้างั้นผมขอลองนะ
อ่าแต่ผมว่าเข้าว่ะ
ไม่เข้าชอบฮะ
เพราะว่าอะไรวะมันทอด แล้วเนื้อมันแห้งแล้วนะ
แต่เข้าเหมือนกัน
อืม
แต่ไอ้นี่ด้วยความที่มันยังมีเนื้อสัมผัสอะ
อ่า
เข้ากว่า
เฮ้ยวันนี้เมนูเซอร์ไพรส์นะเมนูเซอร์ไพรส์มาก
เนี่ย แม่งจิ้มได้อย่างนี้เลยเว้ยพี่ เนี่ย
อืม
จิ้มสุกี้กินได้กับทุกอย่างเลยที่นี่อาจจะนะ
อืม
ไม่ได้ถูกปากสำหรับทุกคนนะผมบอกกันนะ
อ่า
มาลองในรสชาติใหม่ๆรสชาติที่เป็น original ของที่นี่
อืม
แต่หน้าไม่เหลือเก
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ร้านนี้บรรยากาศความเพลินทุกอย่างผมให้ปากจับนะ
สามแจ๊บนะ ไม่เกินจริงแต่สุกี้อ่ะผมอยากให้ทุกคนมาเซอร์ไพรส์กับมัน
อยากให้ใจเย็นๆด้วยค่อยๆค่อยๆทำความรู้สึกกับมันสมมุติว่าถ้าเราไปตัดสินเลยผมว่า แม่งจะมีแค่อร่อยหรือไม่อร่อยอะแต่เราจะไม่ได้เรียนรู้
คอนเซ็ปต์ชัดมาก
เดี๋ยวมาดูราคาไหม
อ่า
ตอนท้ายนะ
เดี๋ยวรอกินก่อน
เดี๋ยวผมกินปุ๊บเนี่ยตัดชึบเนี่ยคุณจะรู้ราคาเลยมาเดี๋ยวผมขอกินก่อน
อืม
พอรู้ราคาแล้วบอกเลยว่าหนาวคอนิดหน่อย
อ่า
สู้
<laughs> จริงๆส่วนมากคนที่มากินเนี่ยเขากินสุกี้
ใช่กินสุกี้นะครับผม
แต่เราไปเห็นเมนูโบราณเนี่ย
น่าจะตกอย่างละ300
น้ำสองขวดใช่อย่างละ300
ใช่ป่ะ คือผมได้ยินไม่ชัดไงเมื่อกี้
อืม
อันนี้ผม สลังวาดนิดนึง
ถือว่าสูง
ก็ประมาณนึงละอ้าวก็ลองมาแล้วกัน
อ่าสูงนิดนึงสูงหน่อย
คนมากินสั่งไม่กี่อย่างหรอกใช่ป่ะ
ส่วนมากอย่างเดียว
ก็สั่งคนละหนึ่งอย่างนะมาก็ลองดูนะครับผมตั้งหลักดีๆ นะครับ
ค่อยๆคิด อ่า
ค่อยๆคิดไอ้หนูเราไม่ได้กินบ่อยๆหรอกลองมาดูได้สักครั้งหนึ่งลองดู
กินให้รู้ดีนะอย่างเงี้ยดีโอเคอยู่
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
นะโอเค
ครับ
ไป สามแจ๊บนะ
สามพอ
สามแจ๊บนะ
หรือว่าสองครึ่ง
สาม
สามนะสามไปครับผมอะ
แจ๊บโอเค